สุกพอดีพี่น้องโอ
โอ้้
ของแท้ของแท้
อืม
แกงอุจจาระเหล็กใส่ภาพยนตร์พอง
คุณน่า
อืมใส่ผักขาหอมๆนี่มึงพี่น้องเบิ้ง
อืม
นี่ ของแท้เลย
อืม
อืมมึงผักขาดูเต็มคาราเบลเลย
เอา
กูด่ะ
อืม
กูด่ะ อืมของแท้ไหม
อื ม
แซ่บๆกับซุปเปอร์แอ้วเลยมือนี่มาใกล้ๆนี่เบิ้ง
อ่าตัว
อืม อืม
อืม เจ๊ตะเป้าเด้อขัดนอนนอนน่ะ
อืม ทุ่งนาตะแก่แคมปิ้งครับ
อืม แกงอุจจาระเหล็กบ่
ของแท้ แกงอุจจาระเหล็กใส่ภาพยนตร์พองหนังพอง
โอ้
ใส่ผักขาพร้อม
โอ้
ฮะ
อืม
ตัง ซิมมึงเลย
อืม
ซุปเปอร์แอ้วซิมซุปฟังโอ้ซุปเบิ้ง
อย่าเป่าเด้อ ไว้จะพดนอนๆน่ะ อืม
กังแซ่บนะแซ่บๆกันซุปเปอร์แอ้วเออพี่น้องมา
อืม โอ้
ของแท้อืม
โห
อืม อืม
ตักมันสดสดรสตักสดสดเลย
อืม